นี่คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ FE นะครับ หรือว่า Flagship Experience ก็คือเขาบอกว่าตัวนี้ให้ feeling เหมือนเรือธงเลย กับราคาเนี่ย สองหมื่น นิดๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจในมุมของการเป็นมือถือ Samsung เครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับปรุงมาสำหรับคนที่ใช้พวกรุ่น FE มาก่อนเนี่ยจะทราบดีว่ามันจะเป็นประมาณว่าเหมือน feeling เรือธงแหละ แต่ว่ารอบนี้ผมว่ามันดูใกล้เคียงความเป็นเรือธงมากขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว และที่แน่ๆเลยคือ sizing ของหน้าจอนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็น Samsung ตัว FE นะเขาก็จะอยู่ในซีรีส์ของตัว S เนาะที่เป็นตัวท็อปนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะมี เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสาม FE เอส ยี่สิบสาม Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra ใช่ไหมครับ รอบนี้เหมือนกันเลยมี เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ FE เอส ยี่สิบสี่ Plus แล้วก็ตัว Ultra ปกติเนี่ยหน้าจอของ FE เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตัวปกติกับตัว Plus ก็คือไม่ได้ใหญ่กว่าตัว Plus แต่ว่าจะใหญ่กว่าตัวธรรมดา แต่ว่ามาพอมาเป็นรอบนี้นะครับ เอส ยี่สิบสี่ FE อย่างแรกเลยคือได้จอใหญ่เท่าตัว Plus นะครับ อันนี้ถ้าดูเนี่ยก็คือจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ตัวหน้าจอลื่นไหลนะครับ สีสันหน้าจอใครใช้งานจอ Samsung ชอบอยู่แล้วนะครับ สีมันสดมากๆ เรื่องของ ความคมชัดก็ Full เอช ดี Plus นะครับ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ เอส ยี่สิบสี่ FE เนี่ยเขาใช้ชิปซีรีส์เดียวกับใน เอส ยี่สิบสี่ แหละ ก็คือเป็น Exynos สองพันสี่ร้อย แต่ว่าจะต่อท้าย E ไปหน่อยนึง ก็จะมีในเรื่องของความเร็วของตัว ซี พี ยู บางอย่างที่ถูกปรับลดไป ส่วนที่เหลือเหมือนเหมือนกันหมด แต่ผมลองเล่นแล้ว ผมว่า feeling มันคล้ายๆกับพวก เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ Plus เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดเงินไปได้เยอะนะ เรื่องของระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดมีพวก Sketch to Image แล้วนะครับ ใช้งาน เอ ไอ ได้เต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกอยู่ใน Samsung Note หรือจะเป็นเรื่องของการ Summarize ผ่านตัว Samsung Internet Browser สามารถทำได้หมดเลยบน เอส ยี่สิบสี่ FE นะครับ เพราะฉะนั้นมี เอ ไอ ให้ใช้งานมี Galaxy เอ ไอ ด้วยนะครับ เรื่องของตัว RAM กับ ROM นะครับ RAM เนี่ยมีแค่แบบเดียวคือ RAM แปด แต่ว่าความจุเขาจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ให้เลือกนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานคล่องๆตัวหน่อย แนะนำเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เรื่องของตัวแบตเตอรี่เองตัวนี้ก็แบตความจุอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะ แต่ว่าชาร์จเร็วอาจจะชาร์จช้าไปนิดนึงก็ ยี่สิบห้า วัตต์ เป็นมาตรฐานของทาง Samsung เขาก็ยังคงเก็บพวก สี่สิบห้า วัตต์ไว้ให้รุ่นท็อปๆจริงๆของเขาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยกล้องหลักใน ห้าสิบ ล้าน มีตัว สิบสอง ล้านที่เป็น Ultra Wide แล้วก็มีตัว แปด ล้านที่เป็น Telephoto นะครับ ซูมพวก digital zoom เนี่ย ตัวนี้มันก็ทำได้ไกลอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไกลมากเท่ากับรุ่นท็อปนะครับไกลสุดได้ประมาณ สามสิบ เท่า ถามผมก็ระยะ สิบ เท่า ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ หนึ่ง เท่า สอง เท่า ถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวกล้องของเขา กับไฮไลท์หนึ่งอย่างคือเขาถ่ายวิดีโอแบบความละเอียดสูง แปด เค ได้นะครับ ก็เนี่ยหัวข้อตรงนี้มันจะมี แปด เค ขึ้นมานะครับ แปด เค สามสิบ เฟรม บางคนจะแบบเฮ้ยถ่ายมาทำไม แปด เค สามสิบ เฟรม บางทีเรามาทำ depth check ไงใช่ไหมแบบว่าแต่งตัวแบบไหนเราถ่ายทีเดียวแล้วเราก็ค่อยเอาวิดีโอ แปด เค เนี่ยมา crop มา crop มา crop เอาทีละจุด มันก็จะได้ความคมชัดนะครับ ก็ถือว่ามีลูกเล่นให้ใช้งานเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โดยรวมถามผมนะ เอส ยี่สิบสี่ FE ปีนี้น่าซื้อหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามองว่ามันเป็น FE มาก่อนผมว่าตัวนี้น่าซื้อที่สุด เพราะว่าอะไรเรื่องของวัสดุเองอะไรก็ปรับปรุงขึ้นนะครับ เรื่องของสเปค เรื่องของหน้าจอที่มันใหญ่เท่าตัว Plus ก็น่าสนใจมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ต้อง concern สำหรับตัว เอส ยี่สิบสี่ FE คือในบรรดาพวก C band ต่างๆเนี่ยนะครับในราคานี้มันมีตัวโหดๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็น vivo วี สี่สิบ Pro นี่ก็โหดนะครับ หรือจะเป็น Xiaomi สิบสี่ ที Pro อันนี้โหดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องแข่งขันเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนๆ Samsung ชินกับการใช้งานมือถือ Samsung มาก่อน หรือว่าใช้งานตัว FE รุ่นก่อนๆมาเนี่ย อัปเกรดมาเป็นตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ FE ครับ